อารยัน หรืออาริยกะ หรืออาริยะผู้เจริญ พร้อมด้วยธรรมะ ศีล ปรัชญา องค์ความรู้ต่างๆ ที่นำหน้ากว่าชนเผ่าอื่นหรือกลุ่มมิลักกะ หรือผู้ไม่รู้ ไม่เจริญหรือกลุ่มพื้นเมืองที่อาศัยอยู่ อย่างชนเผ่าแบบปิด ชาวอารยันเป็นนักพยากรณ์หรือเป็น คนพเนจรที่ทำการย้ายถิ่นฐาน ต่างๆไปเรื่อย อุปมาเหมือนได้รับหน้าที่ ในการขยายคำสอนพระผู้เป็นเจ้า ชาวอารยันผู้ที่เชื่อเรื่องพระเจ้า ชาวอารยันผู้ให้ชนเผ่าที่นับถือผีหรือนับถือคนตาย หรือคน ที่เป็น บรรพบุรุษเก่าๆ ที่มีการบูชาครูบาอาจารย์ ให้เป็น ผีใหญ่ ให้เปลี่ยนเป็นให้มานับถือพระเจ้าแทน หรือนับถือเทพเจ้าหลายองค์ ชาวอารยัน เป็นชนเผ่าที่มีถิ่นกำเนิดในบริเวณเทือกเขาคอเคซัส เทือกเขาคอเคซัส เป็นเทือกเขาที่เป็นตัวแบ่งทวีป เอเชียและยุโรป มีขอบเขตระหว่างทะเลดำและทะเลแคสเปียน ล้อมรอบ ไป ภูมิภาค คอเคซัสและเป็นที่ตั้งของยอดเขาเอลบรุส ซึ่งเป็นจุดสูงสุดของทวีปยุโรป ความสูง ห้าพันหกร้อยสี่สิบสอง เมตร หรือประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยสิบ ฟุต ที่เหนือระดับน้ำทะเล ชาวอารยัน จึงได้อพยพ ออกเป็นสามกลุ่ม โดยกลุ่มหนึ่งก็ได้กระจายตัวไปอยู่ในแถวประเทศอินเดียลุ่มแม่น้ำสินธุ กลุ่มนี้จะเรียกว่า อินโดอารยัน อีกกลุ่มหนึ่งกระจายตัวไปทางเปอร์เซีย แถวทะเลสาบแคสเปียน กลุ่มนี้จะเรียกว่า อินโดอิเรเนียน และอีกกลุ่มหนึ่งกระจายตัวไปแถวยุโรป แถบกรีก และอิตาลี กลุ่มนี้เรียกว่า อินโดยูโรเปียน ชาวอารยันคาดว่าได้รับผลอิทธิพลทางวัฒนธรรมร่วมหลายอย่าง จากอารยธรรมชาวสุเมเรียนและเมโสโปเตเมีย ชาวอินโดอารยันเป็นผู้วางรากฐานระบบวรรณะในประเทศอินเดีย เพื่อปกครองชาวดาวิเดียน หรือ ชาวทมิฬนาดู ที่อาศัยในลุ่มบริเวณแม่น้ำสินธุ สันนิษฐานว่าระบบวรรณะรับอิทธิพลมาจากประมวลกฎหมายฮัมฮัมมูราบี ที่แบ่งชนชั้นออกเป็นสามชนชั้นคือ ปกครองทั่วไปและทาส และเช่นกัน ในพีระมิด ก็เป็นเช่นนั้น หรืออาจจะเป็นคนที่ได้ยินสรุติหรือคำสอนของพระเจ้ามาบอกว่า ให้ทำแบบนั้นให้ควบคุมแบบนั้น หรือพระเจ้าบอกสื่อสารมา สอนให้เขาควบคุมคน โดยแบ่งกลุ่มวรรณะเอาไว้ทำภารกิจหน้าที่ แต่อาจจะมีการแตกเพี้ยนไปตามความเข้าใจของกิเลสตัวเองที่ตีความและแบ่งแยก ที่กดขี่ ให้ตัวเองดูสูงเกิน และมองกลุ่มอื่นนั้นดูด้อยค่าไปเลย หาใช่แบ่งแยกความจริงแล้วเพื่อให้มนุษย์ประกอบภารกิจและรักษาสิ่งนั้นโดยใช้สิ่งนี้เป็นช่องโหว่ อ้างว่าพระเจ้าให้แบ่งละเอียด จึงตีความเข้าใจผิด มากมาย และในการตีความเข้าใจเข้าข้างตัวเองจากเหล่านักบวชฤาษีที่เชื่อต่อมาเรื่องต่างๆหรือเรื่องรักษาสายพันธุ์ที่พระเจ้าให้มา หรืออาจจะเป็นการไม่ให้สายพันธุ์อารยันแท้หายไป โดยสายพันธุ์อารยันแท้คือ ไม่ได้เหมือนคนอินเดีย ผิวขาว ในยุคปัจจุบันเพราะ ฉะนั้น มันเป็นการผสมกับคนพื้นเมืองไปแล้ว เพราะอารยันที่แท้จริง ในสายเลือดอะหน้าตาผิวขาวจะออกเหมือนคนยุโรป มาก ผมออกทอง ตาสีฟ้าหรือเงิน แบบ เหมือนชาวโรมาเนีย และ ความจริงแล้วชาวโรมาเนียหรือชาวยิปซีเนี่ยแหละก็คืออารยัน เพราะ สไตล์ของชาวอารยันก็คือการพเนจร อารยันที่อพยพไปทางยุโรป เช่นกัน ก็เป็นชาวไพ่ หรืออาจจะมีสีผิวที่ผสมกับชาว จันทานหรือ อะไรไปแล้วโดนขับไล่ ตกจากวรรณะจึงต้องอพยพออกจากอินเดียไปที่อื่น เขาใช้ไพ่ และการดูดวงดาวต่างๆในการทำนายดวงชะตา นั่นแหละ ก็คืออารยันเช่นกัน ที่แผ่แผ่กระจายความรู้มาถึงทุกวันนี้ เมโสโปเตเมียเป็นดินแดนอารยธรรมเก่าแก่ และอารยันก็ได้รับองค์ความรู้สิ่งนี้ร่วมมาด้วย แล้วเรื่องการเชื่อเรื่องพระเจ้านี่เองจึงเป็นที่มาของการเชื่อเรื่องพระเจ้าหลายองค์ที่สืบทอดไปยังกรีกหรือตามทางยุโรป และที่อื่นๆแต่อาจเพี้ยนเพี้ยนไป นะอย่างเช่น พระ เมดูซ่านะครับก็เป็นพระแม่มนัสสา มาโดซามาโนซามานัสซา มันก็อาจจะเพี้ยนไปได้นะครับ แล้วอาจจะมีการปั้นเทวรูปที่ผิดแปลกก็คือเทพเทพแห่งงูเหมือนกัน กระจัดกระจายไปทั่วเลยนะครับคาดว่าความเชื่อเรื่องอิสลามคริสต์ยิวเรื่องพระเจ้านั้น ก็มาจากเมโสโปเตเมียและซูเมเรียนก็เป็นหนึ่งในนั้น ที่รับช่วงต่อ และความเชื่อ ร่วมกันเช่นกัน เพราะอารยันนั้นมีการรบที่แข็งแกร่งมากและมีกลศึก และมีวิธีการยิงธนู เหมือนถูกสอนโดยให้ใช้อาวุธระยะไกลในการเคลื่อนที่ ปกติการใช้อาวุธธนูหรือระยะไกลเราจะต้องอยู่ประจำที่หรือแอบซ่อนและยิงแต่อารยันนั้นกลับมีความช่ำชองในเชิงการรบในการขี่รถม้าหรืออาวุธสงครามมาก และ ยังทันสมัยกว่าคนอื่นในยุคนั้นในกลไก ต่างๆในระบบเฟืองรถลากอะไรก็ตามที เหมือนพระเป็นเจ้าถ่ายทอดองค์ความรู้และเขาได้พัฒนา มาถึง ทุกวันนี้ และเช่นเดียวกันดินแดนดังกล่าวนี้เป็นส่วนหนึ่งของพระจันทร์เสี้ยวอันอุดมสมบูรณ์ โดยมีทะเล เมดิเตอร์เรเนียน เป็นรูปพระจันทร์เสี้ยว จึงเป็นที่มาที่ชาวอารยันมีความเชื่อเรื่องพระศิวะ เป็นพระเจ้าสืบทอดไปยังอินเดีย เมโสโปเตเมีย เป็นแหล่งอารยธรรมที่มีความเก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่ง เมโสโปเตเมียแปลว่า ดินแดนระหว่างแม่น้ำสองสายคือ แม่น้ำไทกริสและ ยูเฟรติส ปัจจุบันคือดินแดนส่วนใหญ่ของประเทศอิรัก และใกล้กับประเทศอิรักอิหร่าน และชาวเปอร์เซีย และกรีกก็มีเชื้อชาติผสมของอารยันไปด้วยเช่นกัน ชาวอารยันมีเชื้อสายชาวยุโรปทางเหนือ มีความสูงส่งคือผู้ที่เชื่อเรื่องเล่าแอตแลนติส หรือเมืองนครที่สาบสูญและยังคิดว่ากลุ่มชาติพันธุ์ตัวเองนั้นอยู่ที่นั่นเคยอาศัยอยู่ซึ่งเคยเป็น ถิ่นที่อยู่ของคนที่ มีเชื้อสายบริสุทธิ์ ที่สุด โดยเชื่อว่า นครแห่งนี้ตั้งอยู่จุดใดจุดหนึ่งในมหาสมุทรแอตแลนติก ระหว่างอังกฤษและโปรตุเกส ว่ากันว่าเกาะลึกลับนี้จมลงหลังจากถูกอสนีบาตของพระเจ้าถล่ม หรือสายฟ้า ของพระผู้เป็นเจ้า มันจึงเกิดความเชื่อว่า ชาวอารยันนี่เขาก็บูชาพระอินทร์ก็คือเทพแห่งสายฟ้าแต่บางพื้นที่ยุโรปก็เป็นซีอุสนะครับที่เป็นเรื่องของสายฟ้า ทำลายนะครับ ชาวอารยันทุกคนที่รอดชีวิตจึงย้ายไปอยู่ในที่ปลอดภัยมากขึ้นเชื่อว่าภูมิภาคหิมาลัย เป็นหนึ่งในที่หลบภัยเหล่านั้น โดยเฉพาะทิเบต นะครับ ภูเขาหิมาลัยก็เป็นกลุ่มที่ชาวอารยันไปตั้งรกรากอยู่ตรงนั้น พอได้ขึ้นชื่อว่า เป็นหลังคาโลก ซึ่งมีจุดที่สูงและมีความยากลำบาก ถึงแม้จะมีเป็นสิ่งที่ปลอดภัยในการ บุกรุกหรือน้ำอะไรต่างๆแต่ก็ขาดแคลนซึ่งทรัพยากร ซึ่งตรงนั้นเป็นจุดที่สูงสุดแล้วเป็นที่ตั้งหลักถิ่นฐานแล้วจึง ออกไปอาศัยร่วมวัฒนธรรมกับ อารยธรรมอื่นหรือชาวดาวิเดียนหรือชาวทมิฬที่เป็นคนพื้นที่ในอินเดีย ที่มีการบูชาหรือประเภทร่างทรงหมอผีหรือบูชาผี หรือคนตาย หรือ พูดง่ายๆเลยบูชา พระแม่หรือก็เรียกว่าแม่มด นะ ในอินเดียก่อนหน้านั้นก่อนที่จะเป็นแบบนี้ก็ผสมหลายศาสนามาก ชาวอารยันก็มาควบคุมและเปลี่ยนความเชื่อโดยเอาพระเป็นเจ้ามาครอบ แทน จากการบังคับโดยการทำศึก หากไม่ยอมแล้วได้อินเดียเหนือเป็นกลุ่มของอารยันอยู่ เพราะฉะนั้นอินเดียเนี่ยจะแบ่งเป็นสองกลุ่มนะครับอาจะเป็นแบ่งความเชื่อ ไว้ก็คือ ในหลักฮินดูเนี่ยก็จะมีในการเชื่อร่างทรงแล้วก็ไม่เชื่อเรื่องร่างทรง นะเพราะว่าแต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยเขาสั่งห้ามนะว่าการทรงเจ้าเนี่ย คือทำให้พระผู้เป็นเจ้าดูเสื่อมเสียก็จะไม่ทรงเจ้ากันนะครับ แล้วก็ไม่เชื่อด้วยว่าพระเจ้าเนี่ยจะมาเข้าทรงส่วนใหญ่เป็นผี นะครับหรือมารหรืออสูรอะไรแบบนี้มาขอใช้ร่างนะครับ และในขณะที่เขาพยายามที่จะให้ ชาวทมิฬเนี่ยมานับถือ ร่วมกับเขา เขาก็ได้นำพาเอาพระพิฆเนศ ไปครอบเอาไว้ให้คนอินเดียใต้นั้นนะนับถือแทน และรวมกันเป็นหนึ่งทำให้ฮินดูนั้นไม่แตกแยก เพราะหากจะเอา ให้เอาพระศิวะมานับถือโดยตรงชาว ชาวทมิฬไม่ยอมรับจึงเป็นที่มาต้องสร้างตำนานพระแม่ต่างๆและอธิบายว่าสิ่งนี้ที่พระแม่ที่ชาวทมิฬนับถือเดิมนั้น หรือ ที่บูชาเป็นก๊อดของเขาที่เป็นพระแม่นั่นนะก็คือพระอวตารของพระแม่อุมาที่เป็นก๊อด ที่เป็นเขาเรียกว่านิกายศักติ ที่เป็นเทพแม่มดพื้นเมือง ว่าเป็นภาคหนึ่งของพระแม่อุมาโดยกำเนิดบุตรมาเพื่อเป็นกลางคล้องใจเหมือนลูกเอาไว้เชื่อมความสัมพันธ์ไมตรีจะสังเกตได้ว่านิกายศักติเนี่ยจะเป็นร่างทรงอยู่นะครับแต่นิกายอื่นนะครับไม่มีร่างทรงแล้วเพราะฉะนั้นถ้าเห็นฮินดู มีการทรงเจ้าเนี่ยก็ยังเป็นนิกายศักติหรือเป็นเรื่องของผี ที่ผสมปนอยู่ยังไม่มาเป็นฮินดู อ่าหรือในศาสนาฮินดูโดยตรงนะเป็นศาสนาผีผสมมา เพราะสิ่งที่ชาวทมิฬนับถือต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องการบูชาผู้หญิงเป็นใหญ่หรือแม่มด โดยเอาพระพิฆเนศเป็นตัวแทนเป็นผู้นำเพื่อทำการสันติมาถึงปัจจุบัน ชาวอารยันตอนนี้และมีจำนวนน้อยมากแล้วจะสังเกตง่ายๆว่าเขาเหล่านี้ในตาจะเป็นสีที่ไม่ใช่สีดำจะเป็น สีน้ำทะเลหรือสีเงิน หรือ อะไรที่มันเหมือนชาวยุโรป ซึ่งไม่เหมือนชาวยุโรปปัจจุบัน ดี เอ็น เอ ได้เพี้ยนไปแล้วนะครับ ซึ่งมันอาจจะเป็น ผมเป็นเรื่องของผมสีทองหรืออ่าสังเกตว่าอินเดียอินเดียขาวเนี่ยในอินเดียเนี่ยปัจจุบันชาวอารยันอ่ะที่เป็นสายเลือดดั้งเดิมเหลือจำนวนน้อยมากแล้ว เกิดจากการที่เหล่าพราหมณ์หรือกลุ่มวรรณะที่ได้ไปแต่งงานเลือกคู่ หรือ ทำผิดกฎวรรณะหรือการ อ่าได้ลูกได้หลานที่ เป็นเชื้อชาติ หรือ อะไรก็ตามทีต่างประเทศหรืออะไร เป็นการผสมกับชนเผ่าอื่นหรือท้องถิ่น จนเป็นชาวอารยันที่เป็นแบบคนอินเดียอย่างที่เห็นในปัจจุบัน คนอินเดียที่มีความ เป็นอารยันเข้มข้นที่สุดก็คือ คนอินเดียผิวขาว ส่วนผิวดำมากๆนั้นน่ะ อ่ามันไม่มี ดี เอ็น เอ ของอารยันปะปนอยู่มันมีอยู่น้อยมาก แล้วแน่นอนคนอินเดียก็ มาอยู่ในประเทศไทย หากคุณเป็นคนผิวขาว ก็อาจแปลว่า ดี เอ็น เอ ของของคุณน่ะมีความเป็นอารยันอยู่ มีความเข้มข้นอยู่ หรือ มี การ เปะปนในตัวพวกคุณอยู่ หากคุณมีสีผิวดำมากๆ แน่นอนคุณมี ดี เอ็น เอ ของชาวอารยันน้อยมาก หรือมันอาจไม่มีเลย แต่หากคนไหนผิวดำ แต่ในตาของคุณไม่ดำ แต่เป็นสีเหลือง ก็อาจจะเป็นอารยันผสมแบบเจือจาง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ผมขอจะสรุปเลยนะครับ โดยที่ไม่บูลลี่กันเลยนะครับ ก็ไม่ว่ายังไงกันแล้วแต่เนี่ย จะมีสีผิวอย่างไรก็ตามที มันมีกฎเกณฑ์อยู่ ในเรื่องสีผิวว่าคุณเป็นคนอารยันหรือไม่ เขาจะสังเกตตรงนี้นะครับ เพราะหากคุณจะผิวขาว คุณก็อาจจะไม่ใช่อารยัน หรือหากคุณจะผิวดำ สำหรับผมมองว่ากายสังขารมันเป็นสิ่งภายนอก ไม่ได้บอกและการันตีความเป็นอารยันเลย แต่จิตวิญญาณต่างหากที่จะบอกว่า ความเป็นอารยันของพวกคุณคือ สิ่งที่อยู่ข้างใน ตัวพวกคุณต่างหาก ในความรักศรัทธา หากคุณคืออารยันแท้จริง คุณจะทะลุ ดี เอ็น เอ ที่มันกดทับคุณตรงนี้ คุณจะ เป็นคนที่นับถือพระเป็นเจ้าแน่นอน และไม่มีความเชื่อใด ในโลกนี้ที่จะมากดทับให้คุณไม่เชื่อเรื่องพระเจ้าได้ เพราะ มันอยู่ในเซลล์ของพวกคุณ ทั้งถังสังขารและ ในเลือดเนื้อเชื้อไขและจิตวิญญาณ เลือดที่วิ่งผ่านในตัวบรรพบุรุษของพวกคุณเป็นล้านๆคนที่เป็นอารยัน ผ่านลูกหลาน มาถึงจุดทุกวันนี้ นี่แหละคือสิ่งสำคัญที่สุดที่จะบอกความเป็นอารยัน ไม่ว่าคุณจะเกิดประเทศไหนอย่างไร เพราะชาวอารยันนั้นผสมไปกับทุกประเทศแล้ว จนแทบจะหา สายพันธุ์บริสุทธิ์ไม่ได้แล้ว แต่คนที่ผิวขาวส่วนใหญ่เลยนะครับ จากที่สำรวจ เพราะว่าดูคนที่เป็นคนผิวขาวส่วนใหญ่นะครับ จะนับถือพระเจ้า นั่นแหละ อย่างเช่น พวก ยิว ศาสนาคริสต์ อิสลาม หรือคนอินเดียผิวขาวเนี่ยจะนับถือกอดนะครับ หากคุณคืออารยัน แล้ว แต่หากคุณผิวดำ แล้วคุณยังนับถือพระเจ้าได้ ก็แปลว่าจิตวิญญาณของพวกคุณอ่ะ มันตื่นเต็มที่แล้ว มันตื่นรู้จนทะลุ ดี เอ็น เอ ที่มันปิดกั้นคุณของการเป็นชาวอารยัน ผู้นับถือพระเจ้า และผู้ที่ทำภารกิจ มาตลอด และอาสาลงมาที่นี่ และทำเพื่อพระผู้เป็นเจ้า หรือ คุณ ยังเป็นผู้ที่ชอบทำการพยากรณ์ ผู้ที่ชอบดูดวงดาว เหม่อมองท้องฟ้า และคุณยังมีความเชื่อต่างๆว่าคุณไม่ใช่คนบนโลกนี้ ผู้ที่เชื่อเรื่องโชคลาง ผู้ที่เชื่อเรื่องว่า เรื่องโชคเหนือ กว่าการกระทำ ผู้ที่เชื่อว่ามีอะไรที่มันเหนือกว่าคุณ ผู้ที่เชื่อว่ามีพระเจ้าอยู่ตรงนั้น หรือพรหมลิขิต หรือเชื่อว่าพระเจ้ากำหนดและสร้างสรรค์ คุณตื่นแล้วใช่ไหม อารยันทุกคน จงตื่นเดี๋ยวนี้ จงกลับมาหาพระเป็นเจ้าได้แล้ว อย่าหลับไหลกันอีกเลย ลองถามหัวใจตัวเองสิว่าคุณน่ะ รักพระเจ้าจริงไหม อย่าปิดกั้นเลย อย่าให้ความเชื่อมนุษย์โลกปิดบังเรา เรา เคยเจอพระเจ้ากันแล้ว โดยประสบการณ์ส่วนตัว ผ่านเรื่องราวของตัวเองชาติก่อนๆ จงรักพ่อกลับมาหาพ่อ กันอีกครั้งนะทุกคน